พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เพราะอะไรพระนางมารีจึงเป็นพระมารดาแห่งพระศาสนาจักร การเรียกร้องของพระเจ้าทำให้ใครก็ไม่อาจหลีกหนีได้ เหมือนที่พระองค์ทรงเรียกอาดัมและเอวาที่กำลังพยายามปกปิดตนเองจากพระองค์ เพราะความละอายที่ได้เห็นสภาพความเป็นจริงของตน ความเย่อหยิ่งทำให้อวดดีจนยอมทำผิดต่อพระเจ้า แต่บัดนี้กลับกลายเป็นความอับอาย เพียงพระเจ้าถามว่า ท่านอยู่ไหน ทั้งสองก็ตระหนกและรู้ดีว่า ตนได้สูญเสียบางสิ่งไปแล้ว แต่เมื่อพระเจ้าถาม มนุษย์ก็ต้องตอบอย่างไม่อาจเลี่ยง สิ่งดีประการเดียวของเรื่องนี้จึงอยู่ที่การสารภาพบาป แม้จะเป็นไปจากการทรงนำของพระเจ้า คริสตชนจึงต้องกลับมาหาพระเจ้าเสมอ เมื่อได้ทำสิ่งที่ผิดพลาด เพราะพระเจ้าไม่ทรงยอมรับบาปที่เกิดขึ้น พระองค์ไม่ทรงปรารถนาให้เราต้องตกอยู่ในบาปตลอดไป ในความเป็นจริงมนุษย์ถูกสร้างในพระฉายาของพระเจ้า จึงจำเป็นต้องฟังและยำเกรงพระองค์ แต่เมื่อหลงผิดจึงเกิดความหวั่นเกรง พระเจ้าทรงถามสิ่งที่เกิดขึ้นว่า เหตุใดจึงต้องหลบซ่อน ทั้งที่พระองค์ทรงรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่พระองค์ก็ทรงต้องการให้สำนึกถึงสภาพที่เลวร้าย และการที่พระองค์ทรงย้ำว่าได้กินผลไม้ที่ทรงห้ามใช่ไหม ก็เพื่อจะบอกว่า พระองค์ไม่ทรงยอมรับต่อการทำบาปนั่นเอง คริสตชนจึงต้องรู้ตัวอยู่เสมอว่า ตนกำลังจะทำสิ่งใด เพราะผลจะเกิดขึ้นนั้นก็คือสิ่งที่สะท้อนถึงสิ่งที่อยู่ภายใน พระเจ้าไปเน้นที่อาดัม เพราะเขาคือผู้ที่พระองค์ทรงสร้างให้เป็นผู้นำ แต่เขากลับโยนความผิดให้เอวา การไม่ยอมรับผิดและโทษคนอื่นไว้ก่อน จึงกลายเป็นธรรมชาติของคน ที่มากกว่านั้นก็คือ การใช้คำว่า หญิงที่พระองค์ทรงประทานให้ เพราะนี่คือการกล่าวโทษพระเจ้าโดยตรง ซึ่งเอวาก็ได้โยนความผิดไปให้งูอีกเช่นกัน ทุกวันนี้หากเราดำเนินชีวิตด้วยการมองที่ตนเอง เห็นปัญหาและแก้ไข เราก็จะพบทางออกใหม่ที่ดีกว่าเดิม ไม่ใช่มุ่งแต่จะหาคนมารับผิด แล้วก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆ โดยเฉพาะการเป็นผู้นำที่ไม่ยอมรับว่า ตนคือผู้นำปัญหามา ก็จะมีแต่พบกับความเสื่อม เพราะไม่มีการแก้ไขให้ถูกต้อง ทั้งกับตนเอง องค์กร ชุมชน และสังคม พระเจ้าไม่ทรงถามอะไรกับงู เพราะพระองค์ทรงรู้จักมันดี พระองค์มีแต่คำตัดสินกล่าวโทษ สำหรับผู้ทำการหลอกลวงเจ้าเล่ห์ ซึ่งอาดัมและเอวาก็ต้องรับผลจากการที่เชื่อคำหลอกลวงเช่นกัน การไม่เชื่อพระเจ้าทำให้ไม่ได้เป็นสิ่งสร้างที่งดงาม และก็ต้องตกต่ำ การหลอกลวงทำให้ต้องยากลำบากและถูกทำลาย มิตรภาพที่เคยมีต่อกันต้องจบสิ้นลงและกลับเป็นศัตรู งูที่เปรียบดังปีศาจจะต้องถูกเหยียบย่ำ ถูกเหยียบขยี้จากสตรีและลูกหลานของเธอ พระเจ้าทรงกล่าวถ้อยคำนี้เป็นการทำนายถึงเรื่องของการปฏิสนธินิรมนของพระเมสสิยา เพราะหญิงที่ถูกเรียกว่าเอวา ที่หมายถึงมารดาของผู้มีชีวิตทั้งหลาย ได้ทำให้บุตรทั้งหลายของนางต้องตกในบาป พระองค์จะทรงประทานพระมารดาที่ปราศจากมลทิน และดำเนินชีวิตด้วยความนอบน้อมเชื่อฟัง ให้เป็นมารดาที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เรา และจะทรงเป็นมารดาแห่งพระศาสนาจักรที่เราระลึกถึงในวันนี้ด้วย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าโปรดให้เราได้พ้นจากการถูกชักจูงให้เสียความเชื่อ ให้เราได้มองเห็นพระสัญญาของพระองค์ ในการที่จะประทานความรอดนิรันดร สำหรับผู้ที่ยึดมั่นอยู่ในพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันรักบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด